อยากได้รถบิ๊กไบค์มือ2ต้องนึกถึงร้าน BOY นะว่ามีรุ่นไหนบ้างนะอ่ะลองมาดูนะพี่จะพาไปดูทุกคันในร้านนะอ่ะตัวแรกเลย CBR 500R ตัวใหม่เรียบร้อยโช้คหน้า Upside Down เราก็มีเริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 4,000 ต้นๆเท่านั้น หรือว่าจะเป็น T-Max ตัวนี้นะ หล่อเท่สีเทาเอาไว้ว่าหล่อเท่จริงๆ ท่อ SC คาร์บอนแท้ที่ไม่ธรรมดานะจ๊ะ หล่อจริงๆ หรือว่าจะเป็น Z พันตระกูลใหญ่นะ มีเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นสปอร์ต Replica ZX6R เราก็มีให้เหมือนกันตัวนี้แต่งเต็มๆคาร์บอนแท้หลายชิ้นเลยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็น CBR 650R สีดำตัดสีฟ้าปี 23 ก็มี หรือว่าจะเป็นตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะสีแดง เครื่องจะเป็นบล็อกสีดำเพราะเป็นปี 2023 นะ ประมาณนี้เลยนะ เครื่องบล็อกใหม่เรียบร้อยนะ 2 คันนี้เลยนะฮะ หล่อและเท่จริงๆนะฮะ หรือว่าจะเป็น ZX25R ที่มีฉายาว่าเสียงไปก่อนรถตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะจ๊ะไอ้ว่าหล่อเท่จริงๆ 4 สูบ249 cc นะจ๊ะ MT-09 มีเหมือนกัน 2 ลำนะ หรือว่า CB650R ก็มีเหมือนกัน CB650F เราก็มี CBR 250R ก็มี ZX10 RR เราก็มีไอ้ว่าค่อนข้างเยอะจริงๆหรือว่าจะเป็น R7 หรือว่า R7 ก็มีเหมือนกัน R6 เราก็มีเหมือนกัน หรือว่าจะเป็น R6 คาร์บอนแท้เราก็มีเหมือนกันตัวนี้แท้ทั้งคันเลยนะคาร์บอนแท้หล่อเท่จริง ๆ หรือว่าจะเป็นรถค่ายคนบ้ามีเหมือนกันนะเห็นปะ750 นะฮะ หรือว่าจะเป็นตระกูลมอนเตอร์เราก็มีเหมือนกันหล่อเท่จริงๆนะ CBR 50F มีเหมือนกัน ตัวนี้ MT-09 เยอะจริงๆนะไอ้ว่าหล่อเท่จริงๆ Ducati ตัวใหม่ก็มีเหมือนกันนะไอ้ว่าหล่อเท่จริง ๆ ไม่ว่าจะรุ่นไหนเรามีให้เลือกครบๆนี่เห็นปะ Z8 แล้วก็มีเหมือนกันนะค่ายคนบ้า Z9 มีเหมือนกันนะเห็นปะฝั่งนี้มีค่อนข้างเยอะเลยไอ้ว่าชอบคันไหนแคปเข้ามาสอบถามเราได้เลยนะไอ้ว่ารถคลาสสิกเราก็มีเหมือนกันเห็นปะเวลาคล่อมปุ๊บเท่แน่นอนนะจ๊ะอยากได้รุ่นไหนก็นึกถึงเราอ่ะพี่เด่นจะพาไปดูในร้านทั้งหมดว่ามีรุ่นไหนบ้างตามมานะฮะไม่ว่าจะเป็น MT-07 เราก็มีเหมือนกันนะฮะเห็นปะ NC 750X เราก็มีเหมือนกันโอ้ค่อนข้างเยอะ R15M มีเหมือนกันนะเห็นปะเยอะจริงๆ X Max Vespa มีหมดเลยนะไอ้ว่าชอบคันไหนแคปเข้ามาดูนะฮะเยอะจริงๆ รุ่นเล็กรุ่นใหญ่ลีดก็มี NMAX ก็มี เยอะจริงๆดูดิ PCX ก็มีเวฟ125ก็มีโคตรเยอะเวฟป้าตาต้องแพนดูนะฮะเยอะและเยอะจริงๆนะฮะมาออกกับเราฟรีดาวน์เกือบทุกคันอยู่ที่เครดิตลูกค้านะเครดิตดีเอาไปเลยฟรีดาวน์ฟอร์ซ่าโฉมใหม่แล้วก็มีเหมือนกันนะจ๊ะเยอะจริงๆเห็นปะ Gran Filano มีเหมือนกันเวฟป้ามีเหมือนกันสีเกือบครบเลยนะหล่อเท่จริงๆนะฮะค่อนข้างเยอะจริงๆหรือว่าจะเป็นสปอร์ต650 มีเหมือนกันนะไอ้ว่าอยากได้รุ่นไหนนึกถึงร้านเดียวของเราเพราะว่าของเราจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศค่าโอนฟรีภาษีพรฟรีและแถมไม่พอโอนเป็นชื่อลูกค้าฟรีกันจ้ะและประกัน 10,000 กิโลหรือ 1 ปีก็เลยไม่ทำส่วนลดนะเยอะจริงๆลองดู รุ่นเล็กรุ่นใหญ่มีครบๆหรือฝั่งนี้จะเป็น X Max ก็มีเหมือนกันฮะตากล้องตามมานะฮะไอ้ว่าตอนนี้อยากได้รุ่นไหนก็นึกถึงเรา อันนี้ก็ R3 เข้ามาใหม่โฉมประมาณเป็น21 22 ประมาณนี้นะ ค่อนข้างเยอะจริงๆนะ เอาว่าอยากได้รถรุ่นไหน นึกถึง BOY Big Bike ของเรา รับประกันเครื่องยนต์เต็มๆ 10,000 กิโลหรือ 1 ปี คุ้มค่าที่สุดและมีรถฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะกรณีลูกค้ารถมีปัญหาอะไรนะ สามารถโทรหาบริษัทได้เลยนะฮะ มีรถฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ภายใน 100 กิโลเมตรแรกฟรี แต่ถ้าเกินกว่านั้นกิโลละ 25 บาทนะ คุ้มค่าที่สุดนะฮะ อยากได้รุ่นไหนนึกถึง BOY Big Bike หรือพี่เด่นนะสวัสดีครับ